สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ผม SIMCARDSTUDIO วันนี้ผมจะมาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอด หนึ่งร้อย วันในโลกวัน เอ่อนารูโตะกัน ครั้งนี้ผมไม่ได้เล่นเอาชีวิตรอดในโลกวันพีซนะครับ แต่ถ้าใครอยากดูเอาชีวิตรอดในโลกวันพีซแล้วก็ ผมก็แนะนำช่องนี้เลยครับ ช่องนี้เป็นช่องเกี่ยวกับเกม และตอนนี้เขาก็กำลังเล่น Minecraft วันพีซอยู่ ใครที่สนใจก็เข้าไปดูกันได้ เอาละเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา พอเกิดมาผมก็ได้ทำการสำรวจของที่ได้มาดู ขอนไม้นี่มันอะไรครับเนี่ย ผมต้องบอกก่อนว่าผมไม่เคยเล่นมาก่อน มาเล่นไปพร้อมๆกันครับ จากนั้นผมก็ได้ทำการกดคัมภีร์สีเขียวดูว่ามันมีอะไร มันมีอะไรออกมาก็ไม่รู้ครับ มีรูปนารูโตะ ต่อไปก็รูปเสื้อผ้าแล้วก็ดวงตา ผมได้ทำการลองใช้อันแรกดูมีโต๊ะออกมาด้วยครับ รู้สึกว่าถ้าผมมีของพวกนี้ ผมจะสามารถแลกได้นะ มีกระสุนวงจักรด้วยโคตรเท่เลย ทุกคนครับ ถ้าเรากดนั่งมันจะชาร์จพลังครับ พลังนี้เต็มที่หนึ่งร้อย ต่อไปก็โต๊ะครับ เราสามารถ craft ดวงตาได้ด้วยครับ เอาล่ะ จากนั้นผมก็วิ่งไปเจอตัวใส่หน้ากาก ผมก็ได้ทำการฆ่ามันไป ผมฟันมันแค่สามทีมันก็ตายเลย แล้วลองฟันอีกตัวดู แต่ผมก็โดนทีเดียวหลับกลับบ้านเกิดเลย รู้สึกว่าคนที่ฆ่าผมไปน่าจะเป็นพ่อของนารูโตะนะครับ ผมได้ไปฆ่าตัวใส่หน้ากากอีก เพราะมันตายง่ายดี จากนั้นผมก็ได้เงินและไฟมา พอฆ่าตัวต่อไปเสร็จผมก็ได้อัญเชิญโต๊ะมาเพื่อซื้อของครับ ผมได้กดดูว่ามันสามารถซื้ออะไรได้บ้าง ดูเหมือนว่าของพวกนี้จะยังซื้อไม่ได้นะครับ ผมได้ซื้อขอนไม้มา และผมก็ใช้ดู เป็นอย่างที่ผมคิดเลย ใช้แล้วมันสามารถล่องหนและวางท่อนไม้ได้ เป็นคาถาเหมือนในการ์ตูนเลย และผมก็ได้ตีมินาโตะ ไม่รู้ผมตีทำไม ผมตาย จากนั้นผมก็ได้ไปฆ่าตัวกากๆต่อ ผมวิ่งไปอีกก็เจอกับโจนิน rank B ไม่รู้มันวิ่งวนทำไมเหมือนกัน ผมได้ตีมัน แต่ก็อย่างที่เห็น ทีเดียวหลับเลยผม จากนั้นผมก็ลองไปตีนารูโตะดู ตายอีกแล้วตรู นี่ผมจะสู้ใครได้บ้างเนี่ย ต่อมาผมก็ลองใช้คัมภีร์ดู ผมกดมั่วๆดูไปเรื่อยๆ เพราะผมยังใช้ไม่เป็น อยู่ดีๆดวงตาก็มาจากไหนไม่รู้ครับ ผมลองใช้ดวงตาดู บอกเลยว่ารู้สึกโหดขึ้นเยอะ ผมลองไปสู้กับเกะนิน rank B ดู แม่งไม่รู้มันจะไวไปไหน ยังกับลิง ลิงจักจักรักจริงๆ แค่สู้กับลิง rank B ถึงกับเกือบลงลงกันเลยทีเดียวครับ ต่อมาผมก็สู้กับตาลุงหัวงอก ผมได้ล่อมันไปตกน้ำ จากนั้นผมก็ใส่เดี่ยวกับมัน ผมได้ฟันตาลุงไปหลายครั้งแต่มันโคตรอึดเลยครับ พอฆ่าเสร็จผมก็ได้ไฟกับเงินมา ผมได้เงินตั้ง สามสิบ เลย ต่อมาผมก็ได้อัญเชิญโต๊ะมาแลกคาถาไฟ แต่ก่อนจะแลกนี่ผมดูหลายอันมาก คาถาไฟนี่แหละน่าจะดี ผมลองใช้ดูโคตรดีเลยครับ ดีกับผีสิ ทำไมใช้แล้วมันออกข้างวะเนี่ย คนอยู่ข้างหน้ากูมันไม่ได้อยู่ข้างๆโว้ย ผมลองใช้ดูอีกทีนี่มันตดออกมาเป็นไฟเหรอเนี่ย ผมบอกเลยว่าเป็นคาถาที่โคตรจะไร้ประโยชน์เลย ต่อมาผมก็สู้กับนารูโตะ แต่พอผมตีไปเรื่อยๆจนมืด เลือดมันก็แทบจะไม่ลดเลย ผมก็เลยเลิกตีมันไปทำอย่างอื่นดีกว่า จากนั้นผมก็ได้ลองเสกโต๊ะขายชุดดู และผมก็ได้ซื้อเสื้อมาใส่ เป็นไงแหละโคตรเท่เลย จากนั้นผมก็ได้ไปซื้อที่คาดหัวมาใส่ด้วย และก็ได้ไปฆ่าแกะและตัดไม้ มืดแล้วเพิ่งได้ตัด พอคราฟเตียงเสร็จผมก็นอน วันต่อมา วันต่อมาฝนก็ตก และผมก็ได้ไปขุดหิน ผมขึ้นมาและทำการ craft pickaxe และขวาน หลังจากนั้นผมก็ทำการฆ่านินจา และก็ออกเดินทาง พอเดินทางไปเรื่อยผมก็แวะฆ่านินจาสักหน่อย ได้ม้วนคัมภีร์ ที พี มา รู้สึกว่าถ้าเรามีเยอะ เราสามารถใช้ ที พี แลกของได้นะครับ ผมฆ่านินจาไปเรื่อยๆจนมืด เช้าแล้วผมก็ฆ่านินจาเพื่อที่จะเอาม้วนคัมภีร์ ตอนนี้ผมมี ที พี อยู่ สอง องร้อยแปดสิบแปด แต้ม แต่ของที่ผมจะซื้อก็คือต้องใช้ แปดร้อยสิบ แต้มครับ ถึงจะซื้อได้ ที่เห็นนี่คือผมมีอยู่แล้ว สิบ อันนะครับ จากนั้นก็ไปตัดไม้และขุดหินนิดหน่อย และผมก็ได้ไปตีโอโรจิมารุ ผมโดนมันตีตาย และก็ได้ไปเกิดที่จุดแรกอีกครั้ง ผมได้วิ่งจนมาพบเข้ากับม้วนคัมภีร์อัญเชิญ ผมลองใช้คัมภีร์นี้ดู คัมภีร์นี้สามารถเรียกสัตว์หางได้ครับ ดูดิ และถ้าเกิดเราไม่ทำร้ายมัน มันก็จะไม่ทำร้ายเราครับ ต่อมาผมก็ได้สู้กับลุงหัวขาวอีก ผมสู้กับแกโคตรนานครับบอกเลย ในคลิปเหมือนไม่นานนะ แต่จริงๆผมสู้เกือบสองนาทีได้กว่าจะตาย ผมลองตีสัตว์หางดูว่าจะเก่งขนาดไหน บอกคำเดียวเลยว่าตาย ผมตายอย่างเร็วเลยครับ จากนั้นผมก็ออกเดินทางต่อ ผมได้ตกเข้าไปในถ้ำและผมก็ได้ฆ่าสลามพอฆ่าเสร็จก็กะว่าจะเก็บของซะหน่อย แต่ของก็ดันเต็ม ผมก็เลยใช้คัมภีร์ไป สิ่งที่ไม่คาดคิดก็ออกมาครับ คุรามะครับ มันได้ออกมาจากคัมภีร์อัญเชิญ แต่ยังดีที่มันไม่ตีผม ผมขุดเหล็กอยู่แป๊บหนึ่ง ผมก็ให้จิ้งจอกเก้าหางฆ่าผม เพื่อที่ผมจะขึ้นไปข้างบนแบบไม่ต้องเหนื่อยครับ เพราะผมขี้เกียจขึ้นไปนั่นเอง ยังไงของก็ไม่ตกอยู่แล้วครับ พอค่ำแล้วผมก็นอน ผมเดินทางไปเรื่อยๆจนพบกับหมู่บ้านครับ ผมได้เข้าไปดูของแต่ว่าของก็เต็มครับ จากนั้นผมก็ออกมาข้างนอกและพบกับพ่อค้าสิบเพชรแลกกับสร้อยทอง ผมอยากได้อยู่นะ แต่เพชรผมมีแค่อันเดียวเอง ผมได้ออกสำรวจหมู่บ้านต่อ พอออกมาจากหมู่บ้านก็มาเจอหมู่บ้านอีก ผมไม่น่าลง add-on นี้เลย เพราะมัน spawn หมู่บ้านออกมาเยอะเกินไป สองหมู่บ้านทุกคนคงคิดว่าไม่เยอะหรอก เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆครับ ผมได้ปล้นเอาเพชรกับแอปเปิลทองมา ผมไม่ได้สู้กับโจนิน rank C อยู่ อยู่ๆหมู่บ้านก็เกิดต่อหน้า นี่ไงแหละผมบอกแล้วเอาล่ะ กลับมาที่ผมได้สู้กับโจนิน rank C ต่อ ผมตายและเกิดและสู้ จนสุดท้ายก็ฆ่ามันได้ในที่สุด นี่แค่ rank C เองนะ ผมได้เข้าไปปล้นของและออกมานอนข้างนอก จากนั้นผมก็ได้ออกเดินทางต่อ ผมพบเข้ากับหมู่บ้านร้างที่มีแต่นินจาอยู่ แต่แทนที่ผมจะสนใจกับการสำรวจ แต่ผมกลับไปสู้กับเกะนินแทน ผมที่โดนมันฆ่าก็คิดได้ว่าถ้าลอง craft เรือมาให้มันนั่งดูล่ะ ผมอาจจะฆ่ามันได้แบบไม่ต้องเสียเลือดก็เป็นได้ และผมก็วางเรือเพื่อที่จะฆ่ามัน พอฆ่าเสร็จจากนั้นผมก็เอาม้ามาขี่ และสำรวจหมู่บ้านร้าง ผมขี่ม้าไปเจอซอมบี้ ผมฆ่ามันแล้วก็ไปเจอกับซอมบี้ตัวเล็ก ผมน่ะสงสารจริงๆ และผมก็ได้ฆ่ามันไป จากนั้นก็ออกเดินทางต่อ และใกล้ๆก็เจอกับหมู่บ้านที่มันเกิดมาอีกแล้ว ผมต้องบอกก่อนนะว่าถ้าผมไม่ลบ add-on นี้ มันจะออกมาเรื่อยๆ ผมจะลบอยู่ครับ แต่ไม่ใช่ตอนนี้ พอโดเหล็กเสร็จ ผมก็ได้ขี่ม้าออกมาข้างนอก ผมกะจะขี่ม้าตรงไปข้างหน้า แต่ก็ดันมีน้ำอยู่ ผมเบรกไม่ทันจนตกน้ำกว่าจะผมเอามันขึ้นมาได้ก็ใช้เวลาอยู่พอสมควร เอาล่ะ ผมได้ออกเดินทางต่อ และก็ได้ฆ่านินจาไปอีกหลายตัว วันต่อมาผมก็เดินมาเจอกับคนขายราเมง ผมได้ซื้อราเมงไปเจ็ดอัน บวกกับสามก็เป็นสิบ และผมก็ได้พายเรือไป พอถึงผมก็ล่อนินจาให้มันมาขึ้นเรือ เพราะผมจะได้ฆ่ามันง่ายๆไงแหละ ผมลองเอาดวงตาที่มีมาใส่ดูอีกครั้ง มันยังใช้ได้ครับ ผมก็ว่าอยู่ นึกว่ามันหายไปไหน ผมฆ่ามาได้ลองใช้ ที พี ซื้อของจากคัมภีร์สีแดงดู สปินที่ผมซื้อเมื่อกี้มันสามารถซื้อดวงตาได้นะครับ ตอนแรกผมก็ไม่รู้หรอก พอเล่นไปเรื่อยๆมันก็รู้เอง พอฆ่าอีกคนเสร็จผมก็ได้เดินไปเจอหมู่บ้านอีก และผมก็ปล้นอีกครับ ต่อมาผมก็ได้ลองซื้อดวงตาครั้งแรกแบบงงๆ ผมลองใช้ดูบอกเลยดีกว่าเดิมเยอะครับ ผมล่อโอโรจิมานั่งเรือ และผมก็ตีมัน ผมตีตั้งนานเลือดมันลดนิดเดียวเอง ผมนอนและวันต่อมาก็ได้ลองซื้อดวงตาอันใหม่มาใส่ดู ดวงตานี้เพิ่มเลือดตั้ง เก้าสิ สิบหก เลยครับ ผมที่ไม่รู้ว่าอันไหนดี ผมก็ได้ลองซื้อไปเรื่อยๆ ดวงตาต่อมาก็มีปีกครับ แต่เลือด หกสิบสี่ เอง ต่อมาก็ดวงตารูปดอกไม้ ปีกเท่กว่าอันเมื่อกี้อีกครับ ดวงตาต่อไปก็มีเงาอย่างใหญ่อยู่ข้างใต้เรา ผมไม่เห็นว่ามันจะมีประโยชน์ตรงไหนเลย ต่อไปก็เป็นดวงตาขาว ผมลองใช้ดู ดูเหมือนว่ามันจะโคตรอ่อนเลย เมื่อเทียบกับอันอื่นๆ ผมไม่รู้นะว่าในการ์ตูนมันเก่งหรือเปล่า ผมที่ลองใช้ดวงตามั่วๆอยู่นั้น ผมก็เพิ่งรู้ว่าโอโรจิแลกของกับเขาได้ด้วย ผมได้ซื้อบล็อกสุ่มมา และผมก็ได้ไฟสีเขียวครับ รู้สึกว่าไฟนี้จะเป็นจักระนะครับ ผมได้มา ยี่สิบเก้า อัน ผมก็เลยเอาไปแลกกระสุนวงจักรซะเลย เพราะมันเท่ดี แต่มันก็ดันใช้ไม่ได้ซะงั้น นึกว่าจะระเบิดอะไรประมาณนั้นที่ไหนได้ มันก็แค่ดาบดีๆนี่เอง เอาล่ะ จากนี้ผมขอสรุปให้ฟังแล้วกัน เพราะคลิปมันจะยาวเอา จริง ๆ มันก็น่าจะยาวอยู่แล้วแหละ พอผมลองอะไรใหม่ๆเสร็จ ผมก็ได้ไปตีโอโรจิจนมืด เช้าวันต่อมาผมก็ได้ฆ่านินจา rank C ผมได้ฟันมันทีเดียว และผมก็ได้วางเรือเพื่อที่จะฆ่านารุโตะต่อ แต่มันก็ดันอึดเอามากๆ ผมฟันจนเลือดเหลือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ได้ แต่ผมขี้เกียจตีมันต่อ ผมก็เลยออกเดินทางดีกว่า ผมได้เดินทางเอ้ยผมได้เดินทางต่อไปเรื่อยๆ จนพบเข้ากับ biome ต้นไม้ขาว คือผมจำชื่อ biome ไม่ได้ต้องขออภัยจริงๆครับ จากนั้นก็เดินทางไปเจอกับ biome ไม้ดำ พอมืดผมก็นอน วันต่อมาก็ออกเดินทางต่อ จนพบเข้ากับหมู่บ้านริมทะเล ผมกะว่าจะสร้างบ้านตรงนี้ แต่มันก็ได้มีหมู่บ้านเกิดออกมาอีก ผมลืมลบ add-on นี้เลยครับ แต่อีกไม่นานผมก็ได้ลบไป ที่ผมไม่ชอบก็คือมัน lag นั่นเองครับ ผมได้เข้าป่ามาตัดไม้แล้วก็ออกเดินทางต่อ จนพบเข้ากับ biome แห้งแล้ง ผมได้แวะฆ่านินจาเพื่อแก้เบื่อนิดหน่อย ผมเดินทางไปเรื่อยๆจนเจอกับ biome ทะเลทรายสีส้ม ผมเดินไปเรื่อยๆ แต่ทะเลมันก็ไม่มีอะไรครับ ผมทำการฆ่าตัวตายเพื่อที่จะกลับไปจุดเริ่มต้นอีกครั้ง เช้าวันต่อมา ผมก็ได้มาสร้างบ้านใกล้ๆกับหมู่บ้านที่ spawn ตอนแรก ตอนนี้คือผมได้ลบ mod add-on spawn หมู่บ้านไปแล้วนะครับ ผมทำการ craft กล่องและเอาของไปเก็บ เพราะของผมเต็มนั่นเอง ผมได้ทำการเคลียร์พื้นที่ และผมก็ได้สร้างบ้านคร่าวๆไปก่อน วันต่อมาก็ได้ตักเอาลาวาจากหลังบ้านมาทำประตูนรก พอทำเสร็จผมก็ได้เตรียมตัวเพื่อที่จะไปนรก พอเข้าไปแล้วผมก็ได้สำรวจรอบๆดู ดูเหมือนว่าจะใช้คาถาน้ำในนรกได้นะครับ พอสำรวจเสร็จผมก็ได้กลับบ้าน วันต่อมาผมได้ไปตัดไม้ที่หลังบ้านที่ผมปลูกไว้ ผมที่มีเงินเยอะมากผมก็เลยซื้อชุดแพงๆมาใส่ซะเลย จากนั้นก็ไปสู้กับโจนิน rank A วาระทำไมผมถึงตีมันไม่เข้า ดวงตาหมดเวลานี่เอง ผมได้ถอดและเอามาใส่ใหม่ รู้สึกได้ว่าตัวเองเก่งขึ้นเยอะเลยครับ พอฆ่าเสร็จผมก็ได้ไปซื้อที่คาดหัวอันใหม่มาใส่ และผมก็ได้ไปตีใครไม่รู้ต่อ เนื่องจากว่าผมไม่เคยดู ผมอาจจะไม่รู้ชื่อบางตัวนะครับ ดูดวงอาทิตย์ดิครับทุกคน ผมตีมันตั้งแต่เที่ยงยันอาทิตย์ตกดินกันเลยทีเดียว ในที่สุดมันก็ตายสักที บอกเลย ตอนนี้โคตรเหนื่อย ผมต้องนั่งคลิกจนนิ้วเกือบเป็นตะคริวกันเลยทีเดียว เอาล่ะ พอผมจะกลับบ้านไปนอนก็ไปเจอกับคัมภีร์อัญเชิญครับ ผมเก็บมาจากนั้นผมก็มานอน วันต่อมาผมก็ได้เอาดวงตามาอัพเป็นเฟสสองเปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีเหลืองครับ มาลองใช้ดูว่ามันจะเป็นยังไง โคตรเท่เลยมีโซ่ออกมาจากหลังด้วย จากนั้นผมก็ craft กล่องและเอาคัมภีร์ที่ได้มาไปเก็บเพราะในอนาคตผมอาจได้สู้กับสัตว์หางอีก และผมก็ได้ออกไปไล่ฆ่าทุกชีวิตที่ผมเจอ ผมเก่งขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย หลังจากที่ได้อัพดวงตาใหม่ และผมก็ได้แวะตัดไม้นิดหน่อย วันต่อมา ผมได้แลกกระสุนวงจักรอีกอันมาดู แต่อันนี้ damage เบากว่าอันนั้นเยอะ ผมก็นึกว่ามันจะใช้ได้เหมือนในการ์ตูนซะอีก ไม่รู้มันทำมาทำไมเหมือนกัน เอาล่ะ หลังจากนั้นผมก็ไปต่อเติมบ้านจนเสร็จแต่ก็ยังเหลือกระจกอีกครับ ผมข้ามน้ำไปขุดเอาทรายมาเพื่อที่จะทำกระจกระหว่างรอเผาทราย ผมก็ออกไปสู้กับนินจา พอมืดผมก็กลับบ้านมาดูทำไมมันเผาได้แค่ห้าเองเนี่ย ผมสู้กับนินจาตั้งนาน เช้าวันต่อมาผมได้เอากระจกมาใส่ ผมออกไปตัดไม้แล้วเอามาเสริมหลังคาให้สวยงาม ในที่สุดก็เสร็จครับ ผมเข้าไปในบ้านและเอาของที่มีทั้งหมดมาดูว่ามันทำอะไรได้บ้าง พอศึกษาเสร็จแล้วผมก็ได้ทำการแลกคาถาไม้มาเพื่อลองใช้ดู บอกได้เลยว่าไร้ประโยชน์ชิบหาย ต่อมาผมก็ได้ไปเจอโอโรจิ ผมได้ซื้อกล่องสุ่มมา ยี่สิบสอง อันโชคดีจริงๆครับ เพราะว่ามันขายแค่หกแบงค์เอง ปกติ ยี่สิบหก แบงค์หรือไม่ก็แพงกว่านั้นอีก พอมันซื้อต่อไม่ได้ ผมก็ได้ทำการฆ่ามันทิ้งไป วันต่อมาผมจัดของและศึกษาดวงตานิดหน่อย ผมลองใช้ skill ที่ได้มาดู บ้านเกือบไปกับไฟซะแล้วยังดีที่ผมดับมันทัน และผมก็ลองไปใช้กับนารูโตะดู อย่างเบาเลยครับ หลังจากที่ผมฆ่านารูโตะเสร็จ ผมก็ได้จักระสีแดงมา ผมได้ลองดูว่ามัน craft อะไรได้บ้าง และมันก็สามารถอัพพลังของสัตว์หางได้ แต่ตอนนี้ยังไม่มีครับ จากนั้นผมก็เอาพลังดวงตาไปเก็บและออกมาเติมบ้านส่วนที่พังไป พอเสร็จแล้วผมก็ได้อัญเชิญสัตว์หางออกมาสู้ด้วย ผมได้ตีกับมันโดยใช้กระสุนวงจักร แต่ผมก็สู้กับมันไม่ได้อยู่ดี ดูมันตีผมดิ เข้าอย่างเยอะเลย จากนั้นมันก็ได้ฆ่าผมตายและผมก็ได้นอน วันต่อมาผมก็ออกมาสู้กับมันอีก ผมตีมันและผมก็ตาย และผมก็ได้ออกมาตีมันอีก วนแบบนี้ไปเรื่อยๆ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่นครับ และในที่สุดผมก็ฆ่าลิงยักษ์ได้ ผมไม่รีรอที่จะลองของใหม่ที่ได้มา ผมกดใช้และผมก็แปลงร่างเป็นเครื่องสัตว์หาง นี่มันร่างสัตว์หางโคตรเท่เลยครับ ผมได้ skill มาสอง skill รู้สึกว่าพลังจะไม่พอนะครับ เลยใช้ไม่ได้ เพราะมันต้องใช้ หนึ่งร้อยยี่สิบ แต่อีกอันใช้แค่ ห้าสิบ ครับ ผมลองใช้ดู มันปล่อยบล็อกได้ด้วย แต่เดี๋ยวก่อน เกือบลืมไปเลยว่ามีกล่องสุ่มอยู่ ผมวางเพื่อที่จะเปิดทั้งหมด ผมได้ชุดและดวงตามา แถมได้ราเมงด้วย พอของเต็มผมก็ได้เอาดวงตาที่ได้มาไปเก็บและออกมาเปิดต่อ ดวงตาที่ได้มาก็ซ้ำทั้งนั้นครับ ผมลองเอาดวงตาที่ได้มาใช้ดู ผมไม่นึกเลยว่ามันจะถอดไม่ได้แบบนี้ แต่ยังดีที่ใช้ดวงตาอื่นทับได้ จากนั้นก็อัญเชิญสัตว์หางมาอีก เช้าวันต่อมาผมก็ได้ออกมาสู้กับมัน แต่ผมก็โดนทีเดียวหลับเลยครับ ผมก็เลยเอาพลังสัตว์หางมาอัพเป็นเฟสสองที่ต้องมีก็คือจักระสีแดงครับ แล้วก็อัพเลย ผมออกมาใช้ดู โคตรเท่มีหางเพิ่มมาด้วยครับ แต่ว่าผมก็โดนมันซัดแค่ไม่กี่ทีก็ตายอยู่ดี ผมกลับมาพร้อมกับเรือบอกเลยรอบนี้ตายชัวร์ผมฆ่ามันแล้วก็ได้พลังสัตว์หางมาอย่างที่คิดไล่ต่อไปคือมินาโตะครับ ใครบอกให้เดินมาเองนะ ผมฆ่ามันและทำการเก็บของ ผมได้จัดเรียงของให้เป็นระเบียบนิดหน่อย วันต่อมาผมก็อัญเชิญมาฆ่าอีกตัว พอฆ่าเสร็จผมก็ได้พลังมา ผมลองใช้ดู ตัวสีฟ้าเท่กว่าทุกตัวที่ผมมีเลยครับ ผมได้อัญเชิญบอสซาบุสะเพื่อมาสู้ แบบนี้ไม่น่าเรียกสู้นะ ผมฆ่ามันและได้ดาบมา damage น้อยกว่ากระสุนวงจักรอีก บอกเลยว่าโคตรเสียเวลาเลย mod นี้ แต่ละตัวนี่ตายอย่างยากเลยกว่าจะฆ่าได้แต่ละตัวนี่ก็ปวดนิ้วอยู่นะ พูดเป็นเล่น จากนั้นก็ได้ขุดเอาบล็อกพวกนี้ออก เพราะมันเกะกะนั่นเอง พอเสร็จแล้วก็เอาบล็อกนี้ไปสร้างเป็นสะพาน ผมรู้อยู่แล้วนะครับว่าถ้ายืนบนบล็อกนี้มันจะเป็นยังไง แต่ผมก็ยังทำค่ำแล้วผมก็ได้ไปนอน วันต่อมาผมก็เอาไฟมาจุดเพื่อที่จะให้มันดูดีขึ้น เสร็จแล้วนี่ครับสะพานนรกไม่รู้คิดได้ไง หลังจากนั้นผมก็มาซื้อกล่องสุ่มจากโอโรจิต่อ เพื่อที่จะสุ่มเอา iPhone ซะที่ไหนล่ะ ผมได้พลังความตายมา ผมลองใช้ดู พอจะเอาออกแล้วมันก็ดันเอาออกไม่ได้ซะงั้น ผมไปล่อสัตว์หางมาขี่เรือเพื่อที่จะฆ่ามันครับ จริงๆไม่ต้องเอาเรือมาให้มันขี่ก็ได้นะ เพราะตอนนี้ผมเป็นอมตะไงล่ะ ผมลองเอาดาบใหญ่มาลองดูว่า damage มันจะใหญ่เหมือนดาบหรือเปล่า บอกตามตรงเลยว่าใช้อันเดิมอ่ะดีแล้ว รู้สึกตัวอีกทีก็มืดซะแล้ว ในที่สุดมันก็ตายสักที กลับไปนอน เช้าวันต่อมาผมก็เอาของไปเก็บ และผมก็ได้ craft ดอกไม้เพื่อมาใช้ดู ดอกไม้นี้มันสามารถเพิ่มพลังจากร้อยเป็นร้อยห้าสิบได้ครับ ผม craft มาอีก ห้า อันและใช้ทั้งหมด แต่ทำไมมันขึ้นแค่ ห้าสิบ เองครับ จากที่ผมคำนวณแล้วมันน่าจะได้เป็น สี่ร้อย สิ เพราะมันเพิ่มทีละ ห้าสิบ ห้าสิบคูณห้าเท่ากับ สองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบ บวก หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็น่าจะเป็น สี่ร้อย สิ แต่นี่มันเพิ่มแค่ ห้าสิบ เอง bug แน่นอนครับ แบบนี้อย่างเซ็งเลย เอาล่ะเอาล่ะบ่นยาวไปแล้ว ผมลอง craft ราเมง enchant มากินดูว่ามันเพิ่มอะไรบ้าง กินราเมงแล้วกันไฟได้ด้วยครับ ผมอัญเชิญสัตว์หางมา ผมกะว่าจะฆ่ามัน แต่ผมขี้เกียจตีมันผมก็เลยปล่อยมันไว้อย่างนี้ แล้วก็ไปทำอย่างอื่นแทน เช้าวันต่อมาผมก็อัญเชิญมาอีกตัว ผมมาฆ่าตัวนี้แทนเพราะตัวมันแปลกดี ผมใช้คาถาน้ำจนมันจมลงไป ผมหายใจในน้ำได้นานขึ้นเพราะดวงตา enchant ที่ผมได้มาจากกล่องสุ่มนั่นเอง กว่าจะฆ่ามันได้ก็เสียเวลาพอสมควร ผมได้พลังมาและลองใช้ดู นี่มันพลังร่างทองที่แท้จริง มีปีกซะด้วยอย่างเอา วันต่อมาผมก็ได้ออกมาฆ่านารุโตะ ดู skill ครับ นี่มันวางไปไหนเนี่ย นารุโตะอยู่นี่ พลังออกข้างหมดเลย นี่มันพลังอะไรกันนารุโตะคุงทำไมใช้ skill แล้วมันไม่โดนเลย พอฆ่าเสร็จผมก็อัญเชิญสัตว์หางมาอีก สามสี่ ตัว ตัวที่สี่คือเก้าหาง ผมเลือกที่จะจัดการมันเพื่อที่จะเอาพลังนั่นเอง ผมใช้คาถาเพื่อที่จะปิดผนึกมัน เพื่อที่จะให้มันโจมตีผมไม่ได้นั่นเองครับ ผมใช้กระสุนวงจักรเพื่อที่จะโจมตีมัน พอมันเลือดครึ่งหลอดแล้ว ตีอยู่ข้างล่างมันไม่สะใจ ผมก็เลยขึ้นไปตีมันอยู่ข้างบนแทน และในที่สุดมันก็ตาย มัน drop ของดีมากครับ ผมได้แต้ม ที พี ตั้ง แปดร้อย เลย ตอนนี้ผมมี สองพัน กว่าได้ครับ ผมเอาคัมภีร์มาดูว่ามันจะพอมีอะไรดีๆให้ซื้อหรือเปล่า ผมก็พบเข้ากับค้อนที่โคตรเท่ ผมก็เลยซื้อมา เพราะผมดู damage มันเท่านั้นแหละ ใช้อันเดิมอ่ะดีแล้ว อันเดิมดีกว่าเห็นเห็นดูจากการที่ผมตีลุงคนนี้สิครับ ไม่รู้จะเบาไปไหน อาจเป็นเพราะตัวละครในเกมนี้มันมีแต่ตัวอึดๆอยู่แล้ว จะเอา damage แค่ สิบสี่ มาใช้มันก็ยังไงอยู่ พอฆ่าลุงเสร็จผมก็กลับไปนอน เช้าวันต่อมาผมเคลียร์ของแล้วเอาพลังจิ้งจอกมาใช้ให้ดูครับ ตอนนี้ยังเป็นหางเดียวอยู่ครับ แค่สู้กับนารูโตะแค่นี้ผมยังสู้ไม่ได้เลย ผมได้เอาพลังมันไปอัพอีกขั้น มันยังอัพขั้นได้อีกครับ แต่ต้องมีจักระสีแดงก่อน ผมเอาพลังที่อัพมาลองใช้ดู เสียงคำรามเหมือนจะเก่งนะ แต่ผมก็สู้กับนารูโตะไม่ได้อยู่ดี เอาซะผมเกือบตายเลย สุดท้ายก็ต้องใช้เรือช่วยอยู่ดี หลังจากที่ฆ่านารูโตะเสร็จ ผมก็ได้จักระมา ผมเดินไปฆ่านารูโตะอีกตัว เพื่อเอาจักระเพื่อที่ผมจะได้เอาไปอัพพลังสัตว์หางนั่นเองครับ ผมกลับไปบ้านและเอาเส้นจักระมา craft ให้มันเป็นจักระอันใหญ่ เพราะมันต้องใช้อันใหญ่ครับ และผมก็ได้อัพมันเป็นขั้นสามมืดแล้วครับ มาดูกันว่ามันจะเท่ขนาดไหน เป็นไงล่ะ มีกระดูกคลุมตัวด้วย เอาล่ะ มาดูความเก่งของมันกันว่ามันจะได้ขนาดไหน ผมลองไปสู้กับสัตว์หางที่ผมปล่อยไว้ตรงสะพานดู รู้สึกว่ามันตีแรงขึ้นกว่าแต่ก่อนหรือเปล่าครับ หรือผมคิดไปเอง วันต่อมา พอเคลียร์ของเสร็จ ผมเอาพลังสัตว์หางที่ผมใช้เป็นประจำมาอัพเป็นขั้นสาม ผมออกไปตรงสะพานและกดใช้ดู อย่างกับร่างสถิตของนารูโตะเลยครับ แค่คนละสีเท่านั้นเอง ผมออกไปฆ่านินจาที่แถวแถวหมู่บ้านต่อ และลองใช้ skill ที่ผมไม่เคยใช้ดู มันปล่อยลาวาได้ครับ เหมือนจะดีนะ มันก็ดีแหละ ถ้าเกิดโดนอะนะ แต่คนที่โดนมันน่าจะเป็นเรามากกว่านะ ที่โดน skill ตัวเองอะผมแลกของและได้ชุดมา และผมก็ได้ทำการฆ่าโอโรจิ เพื่อเอาจักระไปทำนั่นทำนี่ พอมันทำได้หลายอย่างครับ แถมจักระก็มีหลายขั้นมาก พอมืดแล้วผมก็ไปฆ่าพ่อพระเอกครับ ตัวนี้เป็นตัวที่อึดมากครับ กว่าจะตายก็ใช้เวลาไม่น้อยเลย ไม่นานผมก็แลกกล่องสุ่มมาเพื่อเปิดดู ของที่ได้ก็งันๆครับ พอฆ่าตัวกากๆเสร็จผมก็กลับบ้านไปนอน วันต่อมาครับ ผมเอาพลังที่ยังไม่ได้ใช้มาลองดู เป็นไงครับ พลังตัวนี้ก็เท่เหมือนกันนะครับเนี่ย เท่เหมือนก๊อปวางเลย เหมือนแค่เปลี่ยนสีเลยครับ จากนั้นผมก็เอาคาถาไม้มาใช้ นี่แหละประโยชน์ของมัน คือการเสกไม้มา และผมก็ตัด เอาจริงๆไปตัดไม้ใกล้ๆบ้านก็ได้นะ แต่ผมเป็นคนรักโลกไง ถึงโลกจะไม่รักผมก็เถอะ มันก็เหมือนกับที่คุณรักเขาแต่เขาไม่รักคุณนั่นแหละ เอาละพามพอแล้วกลับมาที่เกมต่อกันดีกว่า พอผมฆ่าเซียนลามกเสร็จ ผมก็ไปฆ่านารูโตะต่อ จากนั้นผมก็โดนไอสัตว์หางตัวนี้ฆ่าตาย เช้าวันต่อมา ผมก็เอาพลังลิงที่ใช้อยู่ และจักระที่ได้มาตอนฆ่านารูโตะมาอัพพลังเป็นขั้นสี่ผมลองแปลงร่างดู โอ้โห โคตรอลังการเลยครับ ดาบอย่างใหญ่เลย มาดูกันว่าดาบนี้ทำอะไรได้บ้าง นี่มันอะไรวะเนี่ย ผมยิงอะไรออกมาก็ไม่รู้ครับทุกคน เอาซะหมู่บ้านพังยับกันเลยทีเดียว ผมตื่นเต้นมากที่ได้ดาบใหม่มา ผมไม่รอช้าที่จะไปลองใช้กับคนอื่นดู พอผมยิงระเบิดแล้วมันก็แหลกมากครับ จากนั้นผมก็ลงไปฟันสัตว์หางจนตาย ผมลองเอาพลังที่ได้มาใช้ดู นี่มันสัตว์หางของกาอาระนี่หว่าใช่ไหมครับทุกคน ก็ดูดิ มันมี skill ปล่อยทรายด้วย ผมถอดออกและกลับมาใช้อันเดิม ผมขังโอโรจิไว้เพื่อเอาไว้แลกของ แต่ก็ได้ไปฆ่านารูโตะ จากนั้นผมก็ออกไปฆ่าตัวอื่นจนมืด และได้แลกกล่องสุ่มมา เช้าวันต่อมา ผมเอากล่องสุ่มที่แลกมาเพื่อเอามาเปิดดู อันแรกที่ผมได้คือดวงตาคาเนกิ ใช่แล้วครับทุกคน ฟังไม่ผิดหรอก ผมได้ดวงตาคาเนกิมา ตอนแรกผมก็ไม่รู้หรอก พอใส่ดูเท่านั้นแหละ เพลงมันก็ขึ้นมาเลย พอก่อนพอก่อนเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์เอา นี่มัน mod นารูโตะหรือ mod โตเกียวกูลเนี่ย กล่องต่อๆมาก็ไม่มีอะไรมาก เพราะผมมีหมดแล้วนั่นเอง ผมกลับไปบ้านและได้เอาของไปเก็บต่อมา ผมก็เอาเงินมาแลกกล่องสุ่มอีก ผมเปิดทั้งหมดแต่ของที่ได้มามันไม่ดีเท่าไหร่ ของที่ผมอยากได้ก็คือไฟสีเขียวครับ มันมีประโยชน์มากๆ จากนั้นผมก็ไปฆ่านินจาต่อจนมืดเพื่อเอาเงิน และผมก็ไปนอนที่หมู่บ้าน วันต่อมาผมก็ฆ่านินจาไปหลายตัวและก็ได้ กลับบ้านเอาของมาเก็บตามเคย ผมได้ดูว่าดวงตาของคาเนกิสามารถอัพได้หรือเปล่า ผมดูหมดแล้วแต่มันก็อัพไม่ได้ครับ เช้าวันต่อมาผมเอาดวงตาคาเนกิมาใส่แล้วออกไปสู้กับนินจา ผมบอกเลยว่าโคตรโกง โกงยังไงก็ดูสิครับ มันตีผมไม่เข้าเลย เลือดผมไม่ลดสักหยดเดียว ผมได้เอาคัมภีร์อัญเชิญสัตว์หางไปอัญเชิญที่หลังเขา เพื่อที่จะได้สู้กับมัน ถึงผมจะเป็นอมตะก็จริง แต่ผมก็ตีมันแทบไม่เข้าเลย มันมืดแล้วผมก็กลับไปนอน วันต่อมาผมแปลงร่างและโยนดาบไว้ เพราะถ้าผมถอดพลังออกดาบมันก็จะหายไปด้วย ถ้าเกิดอยู่ในช่องเก็บของผมแล้วก็นะ ผมใส่ตาคาเนกิแล้วเอาดาบใหญ่มาด้วย และผมก็มาสู้กับอีทาจิ เออผมว่านี่ไม่น่าเรียกสู้นะทำไม damage ผมเบาขนาดนี้เนี่ย หรือมันจะเก่งเกินไปสำหรับผม ผมคลิกฟันมันจนแทบจะเป็นตะคริว และในที่สุดมันก็ตาย และผมก็ได้ซื้อดวงตาและลองไปเรื่อยๆ พอรู้ตัวอีกทีมันก็มืดซะแล้ว และผมก็ได้ไปนอน ว่าแต่บ้านเป็นรูตอนไหนเนี่ย เช้าวันต่อมา ผมเอาดวงตาที่ซื้อมาไปเก็บของเกือบจะเต็มกล่องเลยทีเดียวครับ ผมซื้อดวงตามาลองต่อ ผมเอาดวงตานี้มาใส่ แล้วเอาไปอัพเป็นขั้นสอง ผมนี่ว้าวเลย มีติดปีกด้วย แต่ไม่ยักกระบินได้แฮะ จากนั้นผมก็ไปอัพเป็นขั้นสามมาดูกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น มีมือที่โคตรใหญ่ออกมาด้วย ผมเอาไปอัพเป็นขั้นสี่มาดูกันอีกรอบว่าจะเกิดอะไรขึ้น นี่มันมือติดปีกนี่หว่า ผมลองสู้ดู ถามจริง นี่มันมีแค่ความเท่หรือไงเนี่ย ผมกลับไปใช้อันเดิมมาดีแล้ว ผมใส่ตาคานิกิ แล้วเอาดาบไปด้วย ผมได้สู้กับจิ้งจอกตัวสีขาว ผมว่าแล้วยังไงอันนี้ก็ดีสุดเพราะมันเป็นอมตะไงล่ะ พอฆ่าเสร็จก็ได้เอาพลังสัตว์หางมา ข้อเสียดวงตาคานิกิคือตีเบานี่แหละครับ ก็ดูสิกว่าผมจะตีเมนมาเข้า ผมว่าผมไปใช้พลังสัตว์หางอันนั้นดีกว่า ต่อจากนี้ผมขอสรุปให้ฟังแบบยาวๆแล้วกันนะครับ สรุปอีกแล้ว โอ้โหผมกลับไปเอาพลังสัตว์หางลิงมา และผมก็ไปฆ่าอิทาจิ ต่อด้วยเมนมะ และนารูโตะ เช้าวันต่อมาผมเคลียร์ของ จากนั้นผมก็ไปเจาะภูเขา และผมก็ไปฆ่าลุง เพราะลุงมีเงินเยอะ ผมหมายถึง เอ่อลุงในเกมนะครับ จากนั้นผมก็ฟันเมนม้าจนมืด และตามด้วยฮาชิรามะ วันต่อมาผมออกเดินทางข้ามหมู่บ้าน ข้ามภูเขา จนมาพบกับประตูนรกพังๆ ผมได้เปิดกล่องและมันมีบล็อกพอดี ผมเลยซ่อมมันนิดหน่อย และผมก็ได้เข้าไปในนรก ผมผจญภัยในนรกไม่นาน ผมก็กลับบ้าน วันต่อมาผมก็เอาเงินทั้งหมดมา และออกเดินทางไปหาซื้อของจากโอโรจิ และในที่สุดผมก็เจอ ผมได้แลกของและเปิดดู ของแต่ละอันที่ได้มาผมก็มีอยู่แล้ว ต่อมาผมก็มาฆ่าเมนมะ ก่อนจะค่ำผมก็ได้ฆ่านินจาไปหลายคนเลย เช้าวันต่อมานะที่บ้านผม ผมได้จัดของและไปขุดเหมืองที่ที่ผมเคยใช้พลังเจาะไว้ ผมขุดลงไปเรื่อยๆจนผมตกลงไปในถ้ำ ผมเจอสลามและขุดเอาเหล็ก พอลงเหมืองเสร็จผมก็ขึ้นมาบ้านและเอาไม้มาซ่อมบ้านที่พังอยู่ ผมกลับไปขุดเอาถ่านเพื่อเอามาเผาเหล็กเพราะไฟผมหมดแล้วหลังจากการลงเหมืองไป ผม craft torch และไปลงเหมืองอีกรอบ ผมได้ขุดเหล็กแล้วก็หาทองเพราะผมจะเอาทองไปแลกในนรกทำไมถึงต้องเอาไปแลก อย่างแรกเลยคือ ผมต้องการดวงตาเอนเดอร์ เพราะถ้าอยากจบเกมนี้จริงๆ ผมก็ต้องทำแบบนี้แหละครับ ขุดลงเหมืองไปเรื่อยๆ จนตอนนี้ผมมีทองอยู่ สี่สิบ อันได้ แต่แค่นี้มันก็ยังไม่พอครับ ผมไปหาอีก จากนั้นผมก็กลับบ้านมาพร้อมทองและเพชรสี่ก้อน ผมเอาเหล็กและทองไปเผา แต่มันไม่มีถ่าน ผมเลยไปขุดเอาถ่านมาอีก ผมกลับเอาถ่านมาใส่เตา ระหว่างรอผมก็ต่อเติมบ้านนิดหน่อย เช้าวันต่อมา ในที่สุดก็เผาทองเสร็จ ผมเตรียมตัวก่อนจะไปนรกเพื่อเอาทองไปแลกเพื่อหาดวงตาเอนเดอร์ ผมเข้าไปในนรกและโยนทองให้มัน ผมได้มาทั้งหมด เจ็ด อัน ผมโชคดีอยู่ เพราะถ้าไม่โชคดีผมคงไม่ได้เลยสักอัน จากนั้นก็เอาของไปเก็บและกลับไปนรกอีกที เพื่อหาตัวแท่งไฟ เพื่อ craft เป็นดวงตามังกร ผมได้กินราเมง เพราะถ้ากินแล้วมันสามารถกันไฟและลาวาได้ คุณสมบัติเหมือนแอปเปิลทอง enchant เลยครับ ผมออกเดินทางหาปราสาทต่อจนในที่สุดผมก็เจอ ผมไปไล่ฆ่าเอาแท่งไฟ บางตัวก็ได้และไม่ได้บ้าง ได้มาแค่นี้น่าจะพอนะครับ ผมฆ่าตัวตายเพื่อกลับไปบ้าน ผมได้เตรียมตัวสำหรับการไปหาประตูมังกร ผมได้ตกแต่งบ้านนิดหน่อยและออกเดินทางไปเรื่อยๆ ผมข้ามไปสามไบโอมเลยทีเดียวกว่าจะถึง ผมเจอหมู่บ้านทะเลทราย ผมเช็คดูอีกทีว่าใช่ที่นี่หรือเปล่า ที่นี่แหละครับ ใช่เลย ผมได้ขุดลงไปเรื่อยๆ แล้วก็เจอ ผมได้เดินหาประตูมังกรอยู่สักพัก และในที่สุดก็เจอ ดูเหมือนว่าดวงตาผมจะไม่พอนะครับ ผมฆ่าตัวตายเพื่อกลับบ้าน เพราะถ้าจะให้เดินกลับมันก็คงยาวนานไม่น้อยเลย จากนั้นผมก็เอาต้นไม้ที่ได้มามาปลูกหน้าบ้าน วันต่อมาผมก็ได้ทำกำแพงไว้ เพราะว่าข้างๆโดนดาบซะเป็นรูเลย หลังจากที่ผมตกแต่งเคลียร์บ้านให้สะอาดเสร็จแล้ว วันต่อมาผมก็เอาต้นไม้ไผ่มาปลูกที่หลังบ้าน ผมลืมบอกไปเลยตอนไปหาประตูมังกร ผมก็ได้ขุดเอาของแต่ละไบโอมมาด้วย เพื่อที่จะเอามาตกแต่งบ้าน วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ พอปลูกแตงโมไว้ข้างบ้านเสร็จ ผมก็นอน เช้าวันต่อมาผมก็ออกไปหาฆ่านินจาต่อ เพราะผมจะต้องหาของมาอัพพลังอีก ผมเดินมาที่จุดเกิดตอนแรก ผมก็เจอกับนารุโตะยังจำกันได้ไหมครับนี่มันยังอยู่อีกเหรอเนี่ยและผมก็ได้ส่งเคราะห์มันไป ผมมาจนภัยจนมืด ผมได้แลกของจากโอโรจิมา สิบสอง กล่อง ตามด้วยฆ่าเมนมาเพื่อเอาของ ผมก็ได้กลับไปบ้าน วันต่อมาผมเอาของมาเปิด ได้แต่ของที่มีแล้วทั้งนั้นครับ จากนั้นผมก็เอาพลังเก้าหางไปครับ ตอนแรกผมก็นึกว่าเป็นอัพขั้นพลัง แต่ที่ไหนได้มาดูกันครับ ดีนะที่บ้านผมยังไม่โดนมันวางทับไปหมด ผมได้เข้าไปข้างในดู ดูเหมือนว่าที่นี่จะเป็นที่อยู่ของเก้าหางนะครับ แต่ทำไมมาถึงไม่อยู่กันล่ะ พอเก้าหางไม่อยู่ผมก็เลยเอาสัตว์หางตัวอื่นมาปล่อยแทนซะเลย ผมได้ซ่อมบ้านวันต่อมา ผมก็เข้าไปสู้กับสัตว์หางต่อ ผมได้ปล่อยมันไปก่อน จริง ๆ ผมจะตายนั่นแหละครับ ผมกะจะขึ้นไปดูวิวข้างบน แต่ก็ดันเจอเก้าหางซะงั้น มันมาอยู่ตรงนี้นี่เอง ผมได้ไปลงเหมืองอีกครั้ง เพื่อหาทองมาแลกของ ผมได้ไปลงเหมืองหลายวัน จนในที่สุดผมก็ได้ทองมาเยอะพอสมควร ผมได้เอาทองที่มีมาเผา เพราะถ่านหมดจากการทำทอส ผมก็เลยไปขุดถ่านอีก หลังจากที่รอการเผาทองอยู่นั้น ผมก็ไปสู้กับสัตว์หางต่อ ในที่สุดผมก็ฆ่าได้ กว่าจะฆ่าได้ก็ผมตายไปหลายรอบอยู่นะ ผมกะว่าจะสู้กับเก้าหางต่อ แต่มันก็ดันมืดซะก่อน ผมก็เลยลงไปนอน วันต่อมา ผมก็มาทารุณมันต่อ หลังจากนั้นผมก็ดันกดผิดไปกดยิงระเบิด พังหมดกันเลยทีเดียวครับ ผมปีนขึ้นไปฟันมันต่อ มาดูวิชาสองดาบกัน จริง ๆ มันไม่ช่วยอะไรหรอก มันเท่ดี ผมก็เลยทำไปงั้นแหละ ผมที่ได้ฟันมันไป จนนิ้วผมกล้ามแทบที่จะขึ้นนั้น ในที่สุดมันก็ตายครับ แต่มันก็คุ้มค่ามากครับ เพราะได้แต้มตั้ง แปดร้อย เลย และผมก็ได้พลังเก้าหางอันใหม่มา ตอนนี้ผมกลายเป็นร่างทองแล้วครับ และ skill ที่ได้มาคืออะไร ยิงกระสุนวงจักรเหรอ ไม่ใช่ก็มีอะไรออกมา วันต่อมา ผมก็แปลงร่างเป็นร่างทอง แล้วเอาดาบสุดโหดจากพลังนั้นมาด้วย เพราะประตูนรกหายไปแล้ว ผมก็เลยกะว่าจะไปหาประตูนรกที่ผมเจอตอนนั้นสักหน่อย และผมก็เพิ่งมารู้นี่แหละว่าไปผิดทาง ผมที่กำลังว่ายน้ำอยู่ ก็มาเจอกับตัวอะไรไม่รู้ลอยอยู่ ผมได้สู้กับมัน และมันก็ยิงลูกไฟใส่ผม แต่ผมก็ได้กินราเมงเพิ่มพลังกันไฟไป ตอนนี้มันทำอะไรผมไม่ได้แล้วครับ ผมฟันไปเรื่อยๆจนมันตาย และมันก็ drop อะไรไม่รู้มา ก้อนกลมๆ สิบหก อัน พอมืดแล้วผมก็วิ่งกลับบ้าน วันต่อมา ผมก็ขุดเอา obsidian เพื่อเอามาทำประตูนรกใหม่ พอผมทำประตูนรกเสร็จผมก็ได้เข้าไป และทำการแลกของ ผมเอาทองที่มีทั้งหมดไปแลก ผมได้ดวงตามาสี่อันพอดีเลย ผมกลับไปบ้านแล้วดวงตามาครับ ผมเดินทางไปหาประตูมังกรอีกครั้ง ผมที่เดินทางอยู่ก็เจอกับแพนด้าและนกแก้ว ผมหยุดดูความน่ารักของสองคู่หูเพื่อพักแป๊บหนึ่ง และก็ได้ออกเดินทางต่ออีกครั้ง ผมได้วิ่งไปเรื่อยๆ ทั้งว่ายน้ำทั้งข้ามภูเขา จนมืดผมก็ยังไม่เจอสักทีและในที่สุดก็กลับมาอีกครั้งจนได้ ผมได้ขี่เรือขึ้นฝั่งและลงหลุมที่ผมเคยขุดไว้ ผมได้เดินหาประตูมังกร แค่แป๊บเดียวก็เจอ เพราะผมยังจำทางได้อยู่นั่นเองครับ ผมได้เอาดวงตาไปใส่ เอาละครับ ถึงเวลาที่เราจะได้เป็นผู้สังหารมังกรแล้ว ผมเข้าไปและวิ่งไปชาร์จมัน ผมได้ฟันมันไปหนึ่งที เลือดลดเกือบครึ่งหลอดเลยครับ ผมปล่อยพลังไป แต่เป็นผมเองที่ไฟไหม้ ผมก็เลยกินราเมงซะเลย เหลืออันสุดท้ายพอดี พอมันลงจอดผมก็ด่าไปฟันมัน อีกนิดเดียวมันก็ตายแล้วครับ ผมฟันมันไปอีกที แต่ก็ยังไม่ตาย รอบนี้เลยครับ ตายแน่นอน ผมฆ่ามันได้โดยการฟันมันไปแค่สี่ทีเท่านั้น นึกไม่ถึงเลยว่าจะโหดขนาดนี้ ปกติผมตีคนอื่นไม่เห็นแรงแบบนี้เลยนี่ ผมได้เอาไข่มันไปด้วย โดยการวางไฟไว้ และขุดให้มันตกลงมาใส่ แค่นี้ก็ได้ไข่มังกรมาแบบง่ายๆแล้วครับ ในที่สุดก็อินเกมครับ ผมได้กลับมาที่บ้าน และต่อมาผมก็ได้อัญเชิญสัตว์หาง ผมได้อัญเชิญเก้าหางมาและผมก็ตีมัน ตัวนี้ไม่มีคำว่าบอสอยู่ข้างหลังชื่อนะครับ เพราะมันคือคนละตัวกันนั่นเอง พอฆ่าเสร็จผมก็มาดูครับว่าถ้าผมจะอัพพลังเก้าหางเป็นขั้นห้าผมจะต้องมีร่างทองสามอันซะก่อน และต้องมีดวงตาโหมดเซียนและจักระสองอันนี้ ผมว่าไม่น่าหายากเหมือนร่างทองหรอก ผมไปฆ่าเก้าหางอีกตัว ในที่สุดก็มีครบสามอันแล้วครับ แต่ผมก็ต้องทำอีกหลายขั้นตอนอยู่ บอกเลยโคตรซับซ้อนกว่าผมจะเข้าใจก็ดูวิธีตั้งนาน จากนั้นผมก็ฆ่าเมนมะ วันต่อมาผมก็ออกเดินทางตามหาของ เพื่อเอามาอัพพลังเก้าหาง โดยอัพพลังเก้าหางเป็นขั้นห้าซะก่อน ก่อนที่จะจบซีรีส์นี้ ผมฆ่าไปเรื่อยๆ จนใกล้จะมืด และผมก็ไปฆ่าเซียนลามกวันต่อมา ผมเอาพลังเก้าหางมาครับ จนได้ไอ้ก้อนอัญเชิญบอสเก้าหางมา ถ้าผมฆ่ามันได้ ผมก็จะได้ร่างทองมาอีกหนึ่งอันผมข้ามมาอัญเชิญที่หมู่บ้าน สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น ผมไม่คิดเลยว่ามันจะทับบ้านผมแบบนี้ ผมน่าจะไปทำที่ที่ไกลบ้านกว่านี้ ซวยจริงๆเลย ตั้งแต่วันพีชห้าสิบวันแล้ว ก่อนจะจบบ้านก็เละเหมือนกัน ไม่เหมือนสิ นี่แย่ยิ่งกว่า เพราะบ้านผมหายไปเลย ยืนไว้อาลัยแก่บ้านและของสามวิ เอาละมาต่อกัน ผมได้ขึ้นไปตีบอสเก้าหาง ในที่สุดมันก็ตายสักที พอมืดแล้ว ผมก็ไปตัดไม้มาสร้างเตียงนอน วันต่อมา ผมได้ออกไปตามหาเก้าหาง เพราะพลังเก้าหางอีกอันของผม มันหายไปกับบ้านหลังนั้นแล้ว ผมเดินทางหาถ้ำ ผมเคยปล่อยมันไว้ตอนต้นเรื่อง ถ้ำนี้ไม่น่าใช่ เจอแล้วครับ ถ้ำนี้แหละ ผมจำได้ว่าผมเคยวางไม้เอาไว้ ผมได้ขังมันไว้แล้วก็ตีมัน ผมฆ่ามันได้ และในที่สุดพลังเก้าหางอันสุดท้ายก็มาสักที ผมกลับไปบ้าน เออไม่น่าเรียกบ้านนะแบบนี้ ผมไปอัพขั้นให้มัน แต่ผมก็ยังขาดจักระอีก ผมก็เลยไปหานารูโตะเพื่อเอาจักระมาอัพ ผมหานารูโตะใกล้ๆบ้าน แต่ก็ไม่เจอ ผมเลยออกเดินทางหาซะเลย ในที่สุดผมก็เจอมัน และผมก็ได้ฆ่ามัน วันต่อมา ผมกลับบ้านไปอัพ แต่มันก็ยังไม่พออีกครับ ผมเลยไปหานารูโตะอีก ผมได้ฆ่ามัน แต่ผมไม่โชคดีเลย ผมมีจักระอยู่เจ็ดอัน และมันก็จำเป็นต้องใช้แปดอันครับ ผมเจอลิงยักษ์ ผมก็เลยไปตีมัน เพราะว่าลิงยักษ์ตัวนี้มีจักระเหมือนกัน ผมฆ่ามันและได้ของมาในที่สุด ผม craft ที่อัญเชิญมาและกดใช้ ผมได้ขึ้นไปตีบอสจนมืด และในที่สุดมันก็ตายสักที ผมกลับไปนอน เช้าวันต่อมา ผมทำการไปดูว่าผม craft ได้หรือยัง แต่มันก็ยังขาดจักระอยู่อีก โคตรซวยเลย ผมไปหานารูโตะต่อ ผมจำได้ว่าเคยเห็นชื่อมันอยู่แถวๆตรงภูเขานี้ แล้วก็เจอจริง ๆ มันมาซ่อนอยู่ตรงนี้นี่เอง ผมฆ่ามัน และในที่สุดพลังเก้าหางขั้นที่ ห้า ก็เสร็จสักที ไม่รู้จะยากไปไหน ผมได้ขึ้นไปและผมก็แปลงร่าง นี่แหละคือสิ่งที่ผมรอคอยมาอย่างยาวนาน ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น ผมลองใช้พลังดู บอกเลยว่าโคตรโหด ผมหมายถึงสัตว์หางตัวนี้อะนะ เอาซะผมเกือบตายเลย จากนั้นผมก็ขึ้นไปเจอกับคัมภีร์อัญเชิญอีก เอาจริงดิ แค่ตัวเดียวยังไม่รอดเลย ถ้าสู้จริงๆอะนะ ผมได้กลับลงไปสู้กับมันอีกครั้ง ในที่สุดผมก็ฆ่ามันได้ เอาล่ะ มาดูพลังกันครับ เป็นไง เอาซะหมู่บ้านหายเลย พอมืดแล้วผมก็ไปหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่ง แล้วก็ได้ปล่อยสัตว์หางทั้งหมด และก็จบซีรีส์นี้ครับ เอาล่ะ เป็นยังไงกันบ้างครับ ก็หมดเวลาของผมแล้ว ก่อนจะไปฝากทุกคนกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมขอตัวลาไปก่อน